ไม่มีรถแล้วมั้งวันนี้เนาะ ท่าเรือมันโล่งๆ แปลกๆนะวันนี้ รถเข้าก็น้อย รถออกก็น้อย ฝั่งบีนี่มองไปนี่โล่งโจ้เลย ไม่มีรถเลย ไม่รู้ฝั่งซีติดหรือเปล่า ไม่รู้ B5 หมดยังรถ เมื่อวานก็เยอะอยู่ B5 น่ะ ทั้งหางเปล่าทั้งตู้หนักก็เยอะอยู่เมื่อวานอยู่ ถนนหมายเลข 9อ่ะป่ากฐินน่ะ แต่ B1 ก็หมดแล้ว มองไปเมื่อกี้โล่งเลย ฝั่งบีอ่ะไม่มีรถเลย